ล่าสุดนะคะ ธนาคารธกสค่ะ ก็ได้เปิดตัวสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะคะ โดยจะเปิดรับฝากผ่านทาง BAAC Mobile ค่ะ ในวันที่ 17 สิงหาคม 2567 นะคะ และผ่านทางธกสทุกสาขาค่ะ ในวันที่ 21 สิงหาคม 2567 ค่ะ โดยจะฝากเพียงหน่วยละ 500 บาทนะคะ เปิดรับฝากครบ 2 ปีนะคะ ก็จะได้รับผลตอบแทนรวม 12,600 บาทค่ะ แล้วก็ลุ้นรางวัลรวม 20 ล้านบาททุกเดือน ระยะเวลารับฝาก 2 ปีค่ะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ฝากนะคะ จะต้องเป็นบุคคลธรรมดานะคะ อายุ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ หรือกลุ่มบุคคล นิติบุคคล ส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ การรับฝากนะคะ จะรับฝากหน่วยละ 500 บาทนะคะ เปิดรับฝากทุกวัน ยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัล รับฝากเฉพาะเลขเดียวเท่านั้น วงเงินรับฝากจะอยู่ที่ 150,000 ล้านบาท รวม 30 หมวดค่ะ แล้วก็จะเปิดรับฝากเป็น 2 ช่วงดังนี้นะคะ ช่วงที่ 1 นะคะ จะเปิดรับฝากในวงเงิน 100,000 ล้านบาทนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม 2567 เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ผ่านทางธกสสาขา ตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ ในส่วนของช่วงที่ 2 นะคะ จะรับฝากในวงเงิน 50,000 ล้านบาทนะคะ เมื่อรับฝากช่วงที่ 1 ได้เต็มวงเงิน 100,000 ล้านบาทแล้วนะคะ ธนาคารจะประกาศวันที่เปิดรับฝากช่วงที่ 2 ให้ทราบอีกครั้งค่ะ ส่วนอายุการรับฝากนะคะ 2 ปีครบกำหนดแบบวันชนวันตั้งแต่วันที่รับฝากค่ะ ในส่วนของดอกเบี้ยแล้วก็เงื่อนไขในการจ่ายดอกเบี้ยนะคะ 1 นะคะ ผู้ที่ฝากถึงวันที่ครบกำหนดระยะเวลา 2 ปี จะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 3 บาทนะคะ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.30 ต่อปีค่ะ ธนาคารจะโอนเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์ผู้โอนของลูกค้าให้โดยอัตโนมัติค่ะ 2 นะคะ ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดนะคะ ตรงนี้จะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะคะ 3 ผู้ที่ฝากไม่ครบ 3 เดือน ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมจากมูลค่า 10 บาทต่อหน่วยค่ะ คือสามารถถอนคืนได้ 490 บาทต่อหน่วยนี้เองค่ะ ในส่วนของการออกรางวัลนะคะ จะออกรางวัลในวันที่ 16 ของทุกเดือนค่ะ ยกเว้นเดือนมกราคม จะออกรางวัลวันที่ 17 ของทุกปี ออกรางวัลครั้งแรกวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้ค่ะ รางวัลที่ 1 เสี่ยงหมวดนะคะ ธนาคารจะเสี่ยงหมวดตามระยะเวลาการรับฝากดังนี้นะคะ ช่วงที่ 1 ธนาคารเสี่ยงหมวด 20 หมวด ตลอดระยะเวลาการรับฝากช่วงที่ 1 ค่ะ ช่วงที่ 2 ธนาคารเสี่ยงหมวดจากจำนวนสลากทั้งหมด 30 หมวด ตลอดระยะเวลาการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตค่ะ ในส่วนของสิทธิ์ในการตรวจรางวัลนะคะ ผู้ที่ฝากภายในวันที่ 15 ของทุกเดือน จะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้น โดยสลากแต่ละหน่วยจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลทั้งหมด 24 ครั้งค่ะ ในส่วนของการประกาศผลการออกรางวัลนะคะ เพื่อนๆสามารถรับชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลที่ Facebook Page ธกส BAAC Thailand และธกสบริการด้วยใจค่ะ หรือช่อง YouTube Channel BAAC Thailand และสามารถตรวจสอบผลการออกรางวัลได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารได้เลยค่ะ www.baac.or.th หรือแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ค่ะ ในส่วนของจำนวนรางวัลแล้วก็เงินรางวัลต่อครั้งนะคะ ในส่วนของรางวัลที่ 1 รางวัลเสี่ยงหมวดนะคะจำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 20 ล้านบาทค่ะ รางวัลที่ 1 ต่างหมวดจำนวน 29 รางวัล รางวัลละ 100,000 บาท รางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้ง 90 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 3 จะหมุน 10 ครั้งจำนวน 300 รางวัล รางวัลละ 5,000 บาท รางวัลที่ 4 จะหมุน 20 ครั้งจำนวน 600 รางวัล รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 5 จะหมุน 100 ครั้งจำนวน 3,000 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวจะหมุน 1 ครั้งค่ะจำนวน 30,000 รางวัล รางวัลละ 300 บาท รางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมุน 2 ครั้งจำนวน 600,000 รางวัล รางวัลละ 200 บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ ธนาคารก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอยู่ว่า 1 นะคะ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและเงินรางวัล 2 นิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศกรมสรรพากร 3 การโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ธกสชนิดระบุชื่อผู้ฝาก จะต้องดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยตัวเองที่ธนาคารเท่านั้น ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ด้วยการส่งมอบ มีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากฉบับละ 50 บาท และผู้รับโอนกรรมสิทธิ์สลากถือเป็นผู้ทรงคนที่ 2 ต้องเสียภาษีร้อยละ 15 ของดอกเบี้ยสลากเมื่อครบกำหนดค่ะ 4 นะคะ กรณีผู้ฝากเสียชีวิตนะคะ ทายาทสามารถขอโอนกรรมสิทธิ์สลากเป็นชื่อของทายาทได้โดยไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยค่ะ 5 นะคะ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขการรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตตาม 6 นะคะ เงื่อนไขอื่นๆนะคะ เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีความคิดเห็นนะคะเพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ